โอหอมหอมเนมหน่อย เอาพี่โอหอม
โอเค เนมไปไหนมาจ๊ะ
ตลาดอะไรนะ
หนาวไหม
ไม่ถอดหนาว
โอ้ยหนาว
พอแล้วโอ้ยจะ พอแล้วติดแล้วเนี่ยทาอะไรไปทาอะไร
ไหนทาอะไร อ่ะทาให้พี่โอ อืมอืม
หอมแก้มหน่อยแล้ว
อืม
หอมพี่โอหน่อยแล้ว
อาทาดิอ่ะ
คิดถึงพี่โอป่ะหอมพี่โอหน่อยแล้ว
โอ้พี่โอยุงกัดใช่ไหม อืม หอมก่อนพี่โอหอมก่อน โอ้โหพี่โอหอมเนม หอมมากดิ พี่โอหอมเนม แก้มมา ขนลุกอ่ะ เหม็นไหม
อะไรพูดอะไร
โอ้โหเดี๋ยว